สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเชียงดาวเชียงใหม่นะ เนี่ย น้องบีกำลังเคลียร์ของนะ ดอยหลวงเชียงดาวอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ผมกำลัง และทีมงานก็กำลังจะ รื้อหลังคาออกนะครับแล้วก็เราก็จะรีโนเวทตรงนี้ใหม่นะครับเดิมคือเป็นอาคารบ้านดิน นะครับหลังคามันรั่วนะครับเราก็เลยต้อง มาแก้นะครับตรงนี้นะแต่ว่า เขาทำกันเองนะอันนี้คือเรามา รับเหมาเพื่อเปลี่ยนให้เขาใหม่นะครับผม นี่ครับดู นี่นะครับเราเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ทั้งหมดนะครับ เราก็จะทำไม้ นะครับทำไม้ที่วางขึ้นมาบน กำแพงนี้นะ ดูผู้กองนะ ดูคนหนึ่งผู้กอง ทำอะไรอ่ะ โอ้โหผู้กองถอดเสื้อ เป็นแผล ตรงไหน เข้าลึกไหม มันแตก เอาโห มันโดนไม้ไผ่เมื่อกี้เหรอ ต้องไปโรงพยาบาลเปล่า โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูนะ ผู้การอยู่ไหนวะ ผู้การเป็นไง เคลียร์ไหม โอ้โหสุดยอดมาก เยี่ยมเลย ดูดอยหลวงเชียงดาวดิใกล้มากนะครับนี่ดูดิ โอ้โหน้องบีลงไปแล้ว สุดยอดมาก นะครับ ข้างบนนะ มีหมวกด้วยนะฮะนี่อันนี้คือหมวกเก่าของเขานะ ซึ่งเขาทำแบบว่าเขาเรียกอะไร เขาทำเองนะครับเพราะฉะนั้นในการวางโครงสร้างก็จะแบบสเปซสปะหน่อยนะ แต่สมัยนั้นก็นี่ก็ทำมา7 ปีนะ ทำมา7 ปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเขาก็ภูมิใจนะครับคุณป้าก็ภูมิใจมากที่แบบ ปั้นดินปั้นอะไรกับมือนะแต่ งานบิวเป็นงานยากนะครับ บอกไปก่อน ผมต้องดูว่าผมจะวางโครงยังไงตอนนี้นะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับโอเคดู โอเคนะครับเดี๋ยวดูเป็นระยะระยะต่อนะครับผม โอเคนะครับก็ให้เพื่อนๆดูนะ ลักษณะบ้านดินนะฮะ คือนี้ ประมาณ7 ปีนะครับที่ ผู้หญิงทำกันเองนะ มันมีรอยแตกเยอะมากนะเพราะว่า ผมกังวลมากผมจะต้องตั้งเสารอบๆเลย นะครับ ไม่ต้องตั้งเสาไม้ไผ่รอบๆเลย นะอันนี้ก็ไม่กล้ายุ่งกับเท่าไหร่นะ แต่ส่วนนี้จะต้องวางข้างบนนะไม้เนี่ย นะครับ ดู แตกหมดเลยนะ นะครับต้องตั้งเสารอบๆนี้นะ ดอยหลวงเชียงดาวอยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆเลยนะ ดู เสียวนะครับเพราะว่าถ้าถล่มมานี่ยุ่งเลยนะ ดู นะครับ โอเคนะประมาณนี้นะ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ข้างหน้าคือดอยหลวง ข้างหน้าคือดอยหลวงเชียงดาวนะทุกคนนะ ไกลมาก ขี่รถไปประมาณสักกิโล นึงก็จะถึงวัด ถ้ำนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆ FC เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ ที่ ติดตามผมนะครับ ก็วันนี้กลับมากันอีกแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตีนดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ดูนะ ใกล้มากเลยนะ ช่วงนี้ก็ผมก็มาทำงานที่นี่ได้ประมาณ ตั้งแต่วันที่ 18 แล้วนะครับ มา 18 แต่เริ่มทำวันที่ 19 นะครับ เพราะว่าเรามาถึงช้า เดี๋ยวผมจะให้ดูอาคารที่ผมมาซ่อมนะครับ เป็น ซ่อมแบบ อาคารเป็นบ้านดินเก่า แล้วก็เราทำ หลังคานะครับผม ไปดูกันนะ ดูฮะ นี่ฮะ ยังไม่เสร็จนะครับเนาะ แต่ว่าเรายิงฝ้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนดู นี่นะครับ ก็คือ ตัวอาคารเนี่ย เป็นดินนะครับ ผมก็มา ใส่โครงสร้างข้างบนเป็น ไม้ไผ่หมดเลยนะ ดูนะครับ ไม้ไผ่หมดเลย แล้วก็ เราจะมุงด้วยข้างบนด้วย เมทัลชีทนะครับ เมทัลชีทสีน้ำตาลนะครับ เพราะว่า เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะ เพราะว่าเขาอยากให้มันทนนานๆนะครับผม ดูฮะ ดูนะครับผม ดูข้างในกัน <coughs> ตัวนี้กำลังทำอาหาร ผู้กอง ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรแกครับ
แกงอะไร
แกฟ้าครับผม
แกงฟักใส่อะไร
ใส่ไก่ครับ
โอ้โห ไก่อะไร
ไก่ซื้อจากโลตัสครับ
โอ้โห โลตัส
ครับ
โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะ เราอยู่กันที่นี่เราทำอะไรกินกันด้วย โอ้โห สุดยอด นี่เต็มหม้อเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วครับ
หม้อมันเล็กไปเปล่า
พอดีครับ
พอดีไหม
ครับ
มีเสือเพ่นด้วย โอ้โห
ไม่มี <laughs> โอ้โห
นะครับ เรามาดูกันต่อนะ คือตอนนี้ <coughs> โอ้ย ตอนนี้ก็ไอ้ปล่องเนี่ยเราจะต้องถอดนะครับทุกคนนะ ไม่ได้ถอดคือถอดโครงสร้างตัวปล่องให้มันอยู่อย่างนี้แหละ นะครับ โดยใช้ โครงสร้างจากเสาเนี่ย รับน้ำหนักจากข้างบนนะครับ นี่แบบเดิมเขานะ อันนี้ผมก็เลยตั้งตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าเพื่อที่เราจะได้ เดินขึ้นไปได้นะครับผม ไม่งั้นเราลำบากนะ ดูครับ <coughs> คือถ้ามองจากข้างล่างเนี่ยแสงข้างนอกมันเยอะ มันก็จะทำให้เรามองเหมือนกับว่ามันสว่างเหมือนมันห่าง จริงๆไม่ห่างนะครับ โอเคครับแล้วก็ ตอนนี้นะผมก็ยัง กำลังจะเลิกงาน <laughs> ไม่ใช่ยัง กำลังจะเลิกงานนะคือเราเจองานที่แบบว่า เราก็ไม่เคยมุงแบบ เมทัลชีทที่มันหลังคากลมนะ ก็คือเป็นหลังแรกนะครับซึ่ง ก็ตามงบประมาณของ ลูกค้านะครับที่อยากให้เรามาเปลี่ยนหลังคาใหม่ นะครับก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะ ผมก็เลยใช้วิธีการซ้อนแปะไว้ นะครับ ดูตรงนี้นะ นี่ครับคือเราปูไปก่อนนะครับ1ชั้น แล้วก็นี้เราก็ทดลองวางดูนะครับว่า ผมใช้5 เมตร 8นะครับด้านหน้านี้นะ หลังใหญ่นะครับ60กว่าตารางเมตรนะ หลังคานี้ก็ประมาณ100เป็น100ตารางเมตรนะ เพราะว่าเป็น10 เมตรอ่ะ ก็ นะครับเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะ นี่นะครับก็ดูจากข้างในนะครับผม ดูจากข้างในเนาะก็คือจะมองไม่เห็นนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับผม ดูนี้กันนะครับด้านหน้า สวยงามนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวเชียว เสานะครับเราก็ อมปูนขึ้นมานะครับจากพื้น นะครับดู เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับเรื่องหลังคานะ นี่ครับ โอเคสวัสดีนะครับตอนนี้นะครับเรามุงหลังคาเสร็จแล้วนะน้องผู้กองเนาะ
ครับผม
ก็ โครงสร้างเป็นไม้ไผ่นะครับโครงสร้างเสาอะไรพวกนี้ แล้วก็พวกกำแพงเนี่ยเป็นดินนะที่เรามาซ่อมนะครับตอนนี้คือ เราใช้หลังคาเป็นเมทัลชีตนะครับซึ่งเป็นหลังคากลมเนี่ยเป็น ค่อนข้างที่จะมุงยากนะครับแต่ว่าเราก็เสร็จแล้วนะเหลือแค่ตัดขอบไล่เก็บรายละเอียด
จาก WICHAI NIYOM
นะครับดูฮะ ก็ปวดหัวพอสมควรนะกับผู้การของเรานะโอ้โห ให้คำนวณ โอ้คำนวณผิดอีกนะ แต่ไม่เป็นไร เราก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวข้างล่างให้อีกทีตอนที่เราพ่นสีแล้วนะครับผม นี่ หลังคาเอาเรื่องนะ ซึ่งมันไม่มีเหลี่ยมนะเพราะว่ามัน นี่อยู่ใต้ติดกับ ดอยหลวงเลยนะ ผู้กองโคตรเท่ดูดิ โอ้โห เท่มากนะเท่มากเลย
นี่ผู้กองตรวจงานครับตอนนี้
ผู้กองตรวจงานนะ โอเคนะครับเพื่อนๆครับผม 18 28ผมอยู่ที่นี่10วันนะครับ10วันแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็11วันนะครับกับ งาน ซ่อมหลังคาซึ่งเป็นงานที่ยากมากนะครับก็ ซึ่งงานที่เราไม่ได้ดีไซน์ตั้งแต่แรกเนี่ยซึ่งแบบ มีข้อจำกัดเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ได้ลองมุงหลังคาแบบนี้ครั้งแรกนะหมายถึงว่าหลังคาที่เป็นเมทัลชีทแล้วก็โค้งแบบนี้ แบบโอ้โหเอาเรื่องเลยนะ ก็ ต้องรอดูนะ เพราะว่าเราก็ดูแล ให้ลูกค้าตลอดนะเพราะถ้ามีปัญหารั่วหรืออะไรยังไงนะเพราะว่า หนึ่งลูกค้าไม่เอา แผ่นเมมเบรนหรือ แผ่นกันซึม นะครับในตัวของยางมะตอยนะครับซึ่ง จริงๆผมก็เสนอนะแต่ว่าเขาไม่อยากใส่เนาะ แล้วก็ เขาคิดว่าราคามันสูงเกินไป แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันลำบากจริงต้นทุนสูงนะไผ่ก็แพงเนาะ ดูกันนะ เชียงดาวนะครับ กำลังตัดขอบนะ ใช่แล้ว พี่จองกำลังตัดขอบอยู่ ใกล้แล้วฮะ นะครับ มีปล่องด้วยนะตรงนี้นะ มองไปข้างหน้าข้างบนก็จะเป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะครับซึ่ง ก็เป็นความทรงจำที่ดี นะครับที่นี่อีกที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยว สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดู ภายในนะครับที่เราจะพ่นสีแล้วก็ตอนจบคลิปนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ นะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ไม่ทันละนะครับผมเริ่มมืดแล้ว โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็ มาซ่อมงานหลังคานะครับเป็นบ้านดิน นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 100% นะ พ่นสีอะไรพวกนี้หมดแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นะครับดู โครงสร้างนะครับ ฝ้าเป็นไม้ไผ่นะเป็นฟากสับฟากนะครับแล้วก็ ยิงขึ้นไป แบบนี้นะ เสาทั้งหมด10ต้นนะครับ เป็น เสายันอีกข้างหน้าอีกประมาณ8ต้นนะ ดูข้างในกัน ต้องมีข้างใน ดูครับ นี่ดู เสากลางไม่มีนะครับอาคารเดิมก็ไม่มีเสากลางนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบ ผมก็เสียวนะแต่ว่าเจ้าของเขาอยากได้แบบนี้นะ เราก็อยากได้ก็จัดให้นะครับ นี่ฮะดู ใกล้ๆนะครับ อาคารเดิมดั้งเดิมเนี่ยซึ่ง ค่อนข้างที่จะแบบเละมากนะเพราะเขาทำแบบ ทำกันเองนะ ผมแก้ก็ ถือว่างานดีเลยนะครับ ดูให้ดูตรงกลาง โอ้ นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันต่อนะ ดูผมชอบมุมนี้นะมุมนี้ค่อนข้างจะสวยมากเลยนะ ก็ ค่อนข้างจะเนียบนิดหนึ่งนะครับ อาคารกลมเราก็ทำนะ อยู่ที่ว่า เรา ใครจะจ้างนะ ยังสนุกอยู่นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเบื่อเมื่อไหร่ตอนนี้ก็เริ่มเบื่อแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับก็ทำในสิ่งที่ชอบนะครับเพื่อนๆนะ ดูข้างๆนี้นะ โอเค นะครับเพื่อนครับก็สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผมนะ ก็เพิ่งลงไปล่าสุดก็คนดูยังไม่ถึงพันเลยนะไม่เป็นไรครับผมก็พยายามจะหาเวลาลง ให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับว่าช่วงนี้ผมทำอะไรยังไงบ้างนะเนาะ นะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณทุกๆการคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้ผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ